ต้นไม้เยอะๆนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นถนนโล่งๆหน่อย แล้วก็เป็นกรุงเทพที่สะอาด
การขนส่งสาธารณะนะคะ สะอาดปลอดภัยแล้วก็น่าใช้บริการนะคะ เราจะได้ลดการใช้รถส่วนตัวให้น้อยลง หันมาใช้รถสาธารณะมากขึ้น
ได้นะจ๊ะมีโลชั่นบำรุงผิวและช็อกโกแลตที่
ฝันถึงอนาคตเมืองกรุงทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกทม ในฐานะคนอาศัยก็หวังให้ลูกหลานเติบโตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมีคุณภาพชีวิต
อยากให้มี เรื่องของพื้นที่สำหรับเด็กๆและเยาวชนเยอะกว่านี้ด้วย เพราะว่าอย่างถ้าดูจากนโยบายผู้ว่าหลาย ๆ ท่านนะคะสำหรับพื้นที่ของเด็กและก็เยาวชนเนี่ยบางทีไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุก ๆ อย่างแล้วก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านเสนอมาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ดีและเป็นประโยชน์ต่อคนกรุงเทพทั้งนั้นนะคะก็อยากให้ทำได้อย่างที่ทุกท่านบอก
หนูคิดว่าอยากให้กรุงเทพสะอาดขึ้นกว่านี้ แล้วก็ปลูกต้นไม้กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้โลกของเราร้อนมากแล้วค่ะ หนูก็เลยคิดว่าควรจะปลูกต้นไม้อีกสักนิดนึงให้มันเย็นบ้างอะค่ะ
อยากให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองเขียวอะค่ะ เป็นแบบมีสวนสาธารณะเยอะๆ แล้วโดยเฉพาะที่เราเป็นครอบครัวแล้วแล้วมีลูกแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยสวนสาธารณะ พอมันสามารถทำให้จิตใจคนเราคนในกรุงเทพเนี่ยค่ะมันจะแบบมีความสดชื่นมากขึ้น มี relax มากขึ้น ได้สามารถไปเดินเล่น แล้วก็อย่างเช่นเราเป็นคุณแม่เนี่ยค่ะก็อยากจะมีพื้นที่สีเขียวๆให้ลูก มีสนามเด็กเล่นเยอะๆอะนะคะ ก็จะช่วยให้จิตใจของคนกรุงเทพเนี่ยมีความสุขขึ้นได้
ชีวิตรีบเร่งแข่งกับเวลาบางคนต้องเดินทางไปทำงานหลายแห่งในแต่ละวัน ปัญหาการจราจรจึงอยู่ในอันดับต้นๆที่หวังให้แก้ไข ยังมีปัญหาขยะและมลพิษ สวัสดิภาพความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ที่นับวันยิ่งมีปัญหามากขึ้น ขณะสิ่งดีที่เคยเห็นเช่นพื้นที่สีเขียว กลับเหลือน้อยลง ส่งผลให้บางคนเลือกย้ายบ้านไปอยู่ชานเมือง
เนื่องด้วยมาจากว่าบ้านกบที่อยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่นอกเมืองกบอยู่ที่ปทุม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบแออัดมากๆอยู่ในใจกลางเมืองสักเท่าไหร่ ก็นี่คือหนึ่งที่หนีออกไปอยู่แบบชานเมือง แล้วก็เลือกที่จะให้ลูกเรียนโรงเรียนที่มีสนามหญ้ากว้างๆ แล้วก็มองโรงเรียนที่ใกล้ๆบ้านที่ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าถามกบลูกกบก็จะใช้ชีวิตอยู่แถวๆชานเมืองอยู่แล้ว ไม่ได้แออัดมากอยู่ในเมือง
นี่ก็เป็นอีกครั้งที่คนวงการบันเทิงหวังว่าจะเป็นโอกาสที่ได้เห็นกรุงเทพเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น